สามกับห้า
เนเน่สู้สู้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 เนเน่สู้
เบอร์ห้าค่ะ ไปไป เนเน่รักเก้านะคะพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคลุงตู่นะอยากให้ลุงตู่อยู่ต่อแน่นะเบอร์ห้านะเบอร์ห้าอย่าลืมกันนะ ฝากด้วยนะคะฝากด้วยนะคะเนเน่รัดเกล้าเบอร์ห้านะสวัสดีจ้าพี่จ๋าเนเน่เบอร์ห้านะคะจ้าขอบคุณมากเลยให้ลุงตู่มาดูแลเราต่อนะฝากด้วยนะคะ ขออนุญาตไปก่อนนะคะขออนุญาตไปนิดนึงนะคะขออนุญาตด้วยสวัสดีจ้าเนเน่รัดเกล้าสวัสดี
นี่ก็คือได้เบอร์ห้าเนาะโอ้ยทีมเชียร์นะกรี๊ดกันเกรียวกราวมากเลยทุกคนชอบเบอร์ห้านี่เองก็ชอบมากนะบอกเลยว่าเบอร์ห้าเนี่ยความจริงเป็นเลขโปรดเลขโปรดส่วนตัวตั้งแต่เด็กๆ
ปรบมือให้กับตัวเองด้วยค่ะเก่งมาก วันนี้เป็นวันที่ยาวนานเป็นวันที่ยาวนานจริงๆขอบคุณทุกคนมากๆนะคะขอบคุณที่สนับสนุนกันรู้ว่าเหนื่อย รู้ว่าเหนื่อยกันเนาะแต่ก็ขอบคุณมากๆนะคะพรุ่งนี้ลุยกันต่อ มีมือสะอาดเลือดรวมไทยสร้างชาติได้ใครคะตู่ได้ลุงตู่เย่เย่โอเค
ลุงตู่อยู่ไหนอยู่ไม่ไกลไม่ไกลอยู่รวมไทยสร้างชาติเลือกลุงตู่เลือกคนดีมือสะอาดเลือกรวมไทยสร้างชาติได้ลุงตู่ได้ลุงตู่ ลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหนอยู่ไม่ไกลไม่ไกลอยู่รวมไทยสร้างชาติ